การที่เราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ ผมชอบ quote นะครับ ชอบฟังด็อกเตอร์คนนี้ชื่อด็อกเตอร์โจดิสเพนซานะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่ควบคุมความคิดของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รอบตัวเราสิ่งแวดล้อมนะครับ คนรอบข้างเราก็จะเป็นคนที่ควบคุมความคิดของเราเอง อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นสภาวะสังคมต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ แล้วก็ลุกลุกขึ้นมาควบคุมจิตใจของเราเองเนี่ยแหละนะครับ คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับ นะใครรู้สึกบ้างว่าการที่เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจนูสกินนะครับ พิมพ์ไอเข้ามาได้เลยนะครับนะครับ ผมเองเนี่ยผมทำธุรกิจนูสกินนะ อยากจะบอกว่าเส้นทางตอนที่ผมเริ่มต้นก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ตอนที่ผมทำนูสกินพาร์ทไทม์เนี่ยจำได้เลยนะครับ ก็สมัครนูสกินตอนเดือนเมษายนนะ หลังจบ หลังจบเพิ่งทำโปรเจกต์ยังไม่เสร็จเลยนะครับ พี่สาวโมชวนมานั่งฟังธุรกิจนูสกิน ถ้าใครเคย เคยดูหนัง Life Change นะครับ พี่สาวเป็นคนชวนมานั่งฟังนะครับ แล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจนูสกินก็ไม่ได้มีรถนะครับ นั่งรถเมล์ทำกับพี่แหม่มชวนชม ไม่ได้มีคนใหม่ รายชื่ออะไรเยอะแยะนะครับ จากการทำธุรกิจนี้ ไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มี connection ของคนที่แบบ หรือไม่ได้มี skill อะไรเลยนะครับ ที่จะทำธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จได้ นะครับ แต่ผมแค่เห็นความเป้าหมายที่ชัดเจนจากธุรกิจนี้ว่าถ้าวันนี้เราทำธุรกิจนี้สำเร็จนะครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ เราจะมีอนาคตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เราจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วผมก็เลย pop up ความคิดว่าโอเคทำยังไงล่ะที่เราจะมีรายได้สักเดือนหนึ่งหนึ่งแสนบาทนะครับ ต่อเดือน นะครับ ผมใช้เวลาเนี่ยในการทำสมัครนะครับนูสกิน เมษาปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายก็คือ ช่วงที่ทำพาร์ทไทม์เนี่ยก็ไม่สามารถจะขึ้นตำแหน่ง บี อาร์ ได้นะครับ ตอนนั้นเขาใช้ตำแหน่งเรียก Executive ซึ่งการขึ้น ตำแหน่งสมัยก่อนเนี่ยยากกว่านี้นะ ตอนนี้เราทำแค่ สองพัน แต้มเราสามารถจะ qualify ขึ้น บี อาร์ ได้แล้วอะแต่สมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ย เดือน ในการทำ บี อาร์ ต้องใช้เวลา สี่ เดือนนะครับ สี่ เดือน เดือนที่หนึ่งคือ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ต้องมีคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เดือนที่สองขยับไปเป็น สองพัน นะครับ เดือนที่สามขยับไปเป็น สองพันห้าร้อย คะแนน เดือนที่สี่คือ สามพัน คะแนนนะครับ นี่คือขั้นตอนในการ qualify สมัยก่อนก็คือ แอล วาย เหมือนกัน ยื่น แอล วาย ต้อง qualify สี่ เดือนครับ ในการขึ้นตำแหน่ง Executive หรือ บี อาร์ นะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับ ตอนนั้น part time ใช้เวลาหลังเลิกงานครับ จากสมัยก่อนเนี่ยทำงานอยู่ที่ตรง เอ่อไซต์งานก่อสร้างผมอยู่ตรงท่าพระอาทิตย์นะครับท่าพระอาทิตย์ ศูนย์ Nu Skin สมัยก่อนอยู่ที่ เอส ซี บี Park นะครับแล้วเราจะมีศูนย์ training อยู่สองที่นะครับที่ประชาชื่นด้วยนะครับแล้วก็ที่อาคารทศพลแลนด์สอง นะบางท่านอาจจะทันน้องรันน่าจะเข้ามาทันตอนทศพลนะ นะครับก็ผมเลิกงาน นะครับจากท่าพระอาทิตย์ นั่งรถเมล์ครับเข้าไปที่ศูนย์ประชาชื่นนะครับ แล้วก็ตอนนั้นแทบจะไม่ได้ค่อยได้เข้าศูนย์ที่ เอส ซี บี นะครับก็นัดคนเข้าไปศูนย์ประชาชื่นสมัยก่อนรายชื่อที่หาได้เนี่ยก็คือเกิดจากการที่เสาร์ วันอาทิตย์นะครับออกไปทำแบบสอบถามครับได้รายชื่อมาแล้วก็นั่งโทรนัดนะครับทำแบบนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็คือทำพาร์ทไทม์อยู่สิบเดือน สิบเดือนมั้งเออไม่สามารถจะ สิบเดือนหรือว่าเออประมาณนี้สิบเดือนสิบ สิบเดือนใช่สิบเดือนไม่สามารถจะ qualify ขึ้นอ่าตำแหน่ง ตำแหน่งอ่า บี อาร์ ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยลาออกนะครับในจำได้เลยลาออกเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันนะครับ เออใช่ประมาณนั้นหนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันผมก็เริ่มต้น qualify นะครับแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณสักแปดเดือนนะในการ qualify ขึ้นตำแหน่งนะครับ Executive หรือว่า บี อาร์ สิบแปดเดือนครับในการขึ้น บี อาร์ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่าหลายหลายคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจ Nu Skin ตอนนี้เริ่มต้นแล้วก็เก่งกว่าผมแน่นอนนะครับก็ยังสามารถที่จะขึ้น บี อาร์ ได้เร็วกว่าผมใช้เวลาแค่ อาทิตย์เดียวเดือนเดียวนะครับหรือบางคนทำแค่ ไม่กี่สัปดาห์ก็สามารถจะหรือไม่กี่วันก็สามารถจะขึ้นตำแหน่ง บี อาร์ ได้เพราะฉะนั้น วันนี้ทุกคนมีต้นทุนที่ดีกว่าผมแน่นอนนะครับนี้คำถามคือทำไมเราถึงจะต้องมีทัศนคติของการที่เราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ นะครับอ่ะไหนใครช่วยพิมพ์เหตุผลว่าทำไมวันนี้การความสำเร็จของเราเองเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในการทำ Nu Skin นะครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอ่ะทำไมเราต้องมี mindset ของการที่เราไม่ยอมแพ้ เพราะอะไรครับ เพื่อเราจะมีความสำเร็จเนี่ย ในทุกๆด้านของชีวิตเนี่ย ไม่ว่าการที่เราจะเป็นคนที่ เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับผมเห็นเลยอย่างลูกผมเนี่ยตอนที่เขาเริ่มต้น เอ่อเล่นกีฬานะครับแล้วก็เริ่มต้นออกไปแข่ง ตัวก็เล็กกว่าคนอื่นนะครับแพ้ทุกครั้งที่ออกไปแข่ง นะครับแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ทุกเช้าก็ยังตื่นลุกขึ้นมาแล้วก็ซ้อมผมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เหตุผลที่ทำไมทัศนคติของการที่ไม่ยอมแพ้สำคัญข้อข้อที่หนึ่งเลยนะครับ มันคือการสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจครับเมื่อต้องเจอปัญหาและก็อุปสรรค วันนี้ชีวิตของเราคนเราเองเนี่ยมันอาจจะเจออุปสรรคมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับ อาจจะเจอความล้มเหลว เจอการปฏิเสธแต่ mindset แบบนี้นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่หยุดเดินครับนะครับความสำเร็จเนี่ยมันมีแค่นะครับเรา ไม่ยอมแพ้นะครับหรือเราล้มเลิกไปก่อน มันมีแค่นั้นครับนะครับมันมีแค่นั้น แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่สำเร็จเพราะว่าล้มเลิกไปก่อนคือการที่เราหยุดเดินเพราะบางครั้งเรามองความล้มเหลว มองอุปสรรคเนี่ยนะครับมองการปฏิเสธมันใหญ่กว่าความเป็นจริงจริงไหมครับบางคนบอกโอ้โหเนี่ยวันนี้เราอยากชวนคนมาเอ็กซ์โป วันนี้เราบอกเดือนนี้เราอยากจะเป็นอ่าเราอยากจะปิด ที อาร์ มีให้ได้ นะครับเจอปฏิเสธสองคนเราเลิกละเลิกชวนละแล้วรู้สึกว่าสงสัยสินค้าตัวนี้ไม่เหมาะกับเรา จริงๆแล้วบางครั้ง มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเราขึ้นมานะครับ ข้อที่สองครับทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่า Mindset ที่ไม่ยอมแพ้นี่แหละมันจะพาให้เราถึงความสำเร็จในระยะยาวได้ นะครับ เขาบอกเป้าหมายใหญ่เนี่ยมันใช้เวลานะครับกว่ามันจะไปถึงนะครับแต่ถ้าวันนี้เราทำทำไปแล้วเรายอมแพ้กลางทาง ไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จได้ คำถามคือหลายๆคนบอกฉันอยากมีรายได้เดือนหนึ่งห้าแสนบาท อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ คนทุกคนที่อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินอยากจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เป้าหมายนะครับกว่ามันจะไปถึงมันใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรายอมแพ้กลางทาง เราก็จะกลายเป็นหนึ่งคนนะครับที่ใช้ชีวิตเหมือนคนส่วนใหญ่แล้วก็มีผลลัพธ์เหมือนคนส่วนใหญ่ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ที่มัน เหนือกว่าคนทั่วไป นะครับเราจะต้องไม่หยุดล้ม นะครับกลางทาง เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราหยุดกลางทางเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จไม่มีทางที่เราจะไปถึงได้ ข้อที่สามครับฝึกความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะครับทุกครั้งที่เราผ่านเรื่องยากๆเนี่ยสมองจะฝึก นะครับให้เราใจเย็นขึ้นให้เราปรับตัว นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินไปต่อข้างหน้า นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะนะครับบางคนเนี่ย ผมว่าการที่เราฝึกฝนตัวเราเองในทุกๆวันเนี่ยให้เรา มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจนะมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆจริงๆนะครับบางครั้งการนั่งสมาธิก็เป็นตัวที่ช่วยเรานะนะครับหรือการที่เราออกกำลังกายในทุกๆเช้าเนี่ยเอาง่าย ลองฝึกผมเคยฟัง เท็ด Talk อันนึงเขาบอกให้ลองฝึกทำ plank นะครับการฝึกทำ plank เนี่ยนะครับใครเคยตั้งเวลาบ้าง ตั้งเวลาทำ plank ไหนใครฝึกทำได้กี่นาทีครับ นะครับบางคนอาจจะเริ่มต้นทำใหม่ๆหนึ่งนาทีก็รู้สึกโหทำไมมันนานแสนนานเลยแต่ไอ้ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันจะยอมแพ้แล้วแต่ว่าเราไม่ยอมแพ้นี่แหละแล้วเรายังคง นะครับทำแพลงอยู่ เกร็งหน้าท้องอยู่นะครับ นั่นแหละจนถึงเวลาครบกำหนดหนึ่งนาทีนั่นแหละคือการฝึก ความการสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจที่เราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ นั่นนั่นแหละคือฟอร์มูล่านะครับที่เราจะเอามาใช้กับธุรกิจนูสกินได้แน่นอนเวลาที่เราเจอปฏิเสธ เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันมันไม่ได้คนที่แบบสนใจอยากทำเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับเขาบอกว่าการที่เราไม่ยอมแพ้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นครับ เขาบอกคนที่ลุกขึ้นสู้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะล้มล้มเหลวหลายครั้งหรือล้มลงหลายครั้ง มักจะได้รับการยอมรับและเป็นที่จดจำครับ นะครับแต่ถ้าวันนี้เราเลิกไปซะก่อน ไม่มีใครจำเราได้แน่นอนนะครับข้อที่ห้าครับโอกาสมักจะมาหลังจากที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้แล้ว นะครับหลายความสำเร็จเกิดขึ้นหลังจากเกือบจะหยุดไปแล้วอ่ะ ใครเคยเป็นบ้าง นะครับใครเคยเป็นบ้างโหนี่แบบวันนี้โทรหาคนไม่มีใครตอบรับเลยแต่ปรากฏว่าเกือบจะเลิกละเกือบจะเลิกโทรละแต่ปรากฏว่าเอ้ยนัดคนนี้ได้ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปเจอคนคนนี้นะครับแล้วก็เขาก็สุดท้ายตัดสินใจ นะครับ มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะที่แบบโหวันนี้ขี้เกียจโทรหาคนมากๆเลย โทรหาคนก็ยังไม่มีใครตอบรับเราแต่สุดท้ายเอาวะฮึดอีกนิดนึง โทรอีกคนนึงนะคนต่อไปคนต่อไปแล้วไม่รู้หรอกว่า นะครับอ่า message inbox ที่เราจะคุยกับคน อาจจะนำมาซึ่งสายอินเดีย นะครับอาจจะนำมาซึ่งอ่า Ruby นะครับ อี วี พี ในอนาคตก็ได้นะไม่มีใครรู้นะครับทีนี้เราจะมาสร้างหกขั้นตอนกันนะครับทำยังไงเราจะมีหกขั้นตอน หกขั้นตอนนี้คือการที่เราจะ อ่าเป็น action plan ที่ทำให้เราจะฝึกฝนได้ในการที่เราจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับถามว่าต้องทำอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เราต้องรู้เหตุผล นะครับรู้เหตุผลรู้ why ของตัวเอง ว่าทำไมเราถึงนะครับจะทำสิ่งเหล่านั้นแล้วประสบความสำเร็จนะครับ จริงๆแล้วทุกความสำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ฟังนะครับน้องกิฟน้องกอง นะครับ ทุกคนที่ลดน้ำหนักแล้วได้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเกิดจากการที่เขารู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงควรต้องลด ทำไมเขาต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ลดน้ำหนักละ ทำไมเขาต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเขาเองดูแลการกินนะครับออกกำลังกายนะครับเข้าโปรแกรมนะครับเช่นเดียวกันครับในความสำเร็จ เขารู้เหตุผลว่าทำไมเขาต้อง qualify ไปเซี่ยงไฮ้ให้ได้ ทำไมเขาต้องมี แอล วาย ใหม่ๆทุกเดือนสี่คนทำไมเขาต้องอ่า สร้างองค์กรมี บี อาร์ ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับรู้เหตุผลของตัวเองงั้นคำถามคือ action plan คืออะไร จบ ซูมวันนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองเขียนเหตุผลสามข้อครับว่าทำไมต้อง สำเร็จอ่ะทำไมเราต้องมีเป้าหมายอันเนี้ยเพราะอะไร เหตุผลต้องมีอารมณ์แล้วก็ความหมายครับเช่น อยากจะทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม อยากจะมีตังเก็บนะครับอยากจะมีรายได้เสริม เดือนหนึ่งห้าหมื่นบาท อยากจะเกษียณนะครับ อะไรคือเหตุผลสามข้อ แล้วก็อ่านมันทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน ตอกย้ำตัวคุณเองครับ สร้างเหตุผลนะครับ มีเหตุผลมีอารมณ์ร่วมกับเหตุผลตรงนั้นนะครับ นั่นแหละมันคือ มันคือจุด นะครับ มันคือ engine นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิต การที่เราไม่ยอมแพ้เนี่ยมันคือการที่เรา คือเรามีหัวใจของการเป็นนักสู้อ่ะ แล้วใช้ เครื่องยนต์ใช้หัวใจของเราในการลุกขึ้นมาแล้วก็ลงมือทำนะครับ ข้อที่สองครับนะครับ ขั้นตอนในการสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจทำอะไรบ้างนะครับ เขาแนะนำว่าให้ทำสิ่งที่ท้าทายตัวเองอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง นะครับ มันเหมือนกับการที่เราออกจาก comfort zone น่ะเช่นอาบน้ำเย็นครับไหนใครติดน้ำอุ่นบ้าง ใครติดน้ำอุ่นนะครับ ทุกเช้าที่เมืองไทยมันเป็นประเทศที่ร้อนจะ ตับจะแตกอยู่แล้วอ่ะแต่ยังอาบน้ำอุ่นอยู่อ่ะ ลองฝึกที่เราจะอาบน้ำเย็นครับนะครับ ออกกำลังกายอย่างหนัก นะครับ ออกกำลังกายอย่างหนัก เมื่อวานนี้ก็ระหว่างที่ฟัง Facebook Live ไปผมก็เข้าไปยกน้ำหนักครับ ยกเวทนะครับ หรือว่าฝึกพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หรือว่าลุกขึ้นมาแล้วก็ทำ training ทำอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยทำออกจาก comfort zone ครับนะครับ นั่นคือการสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ นะครับ แล้วก็เขาแนะนำว่าให้มีสมุดโน้ตครับ ในการจด สมุดความแข็งแกร่งเฮ้ยว่าวันนี้เราเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ เราเจอคนโน้นพูดว่าอะไร นะครับ เจอคนปฏิเสธว่าอะไร เราโทรหาคนแล้วแบบโอ้ follow up คนคนนี้ทำไมมันยากจังเลย ลองดูครับว่าเราเจออุปสรรคแล้วคำถามคือแล้วเรารับมือกับมันยังไง นะครับ ลองเอาสมุดโน้ตแล้วก็จดมัน ผมว่านี้ดีมากนะครับนะครับ ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจคือสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตมนุษย์ทุกคนนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็กๆนะครับ ซอยย่อยครับนะครับ ตั้งเป้าหมายย่อย สมมุติว่าเดือนนี้เราบอกเราต้องการ ห้าพัน คะแนน ห้าพัน จี วี บางคนบอกต้องการ หมื่น คะแนน อ่ะซอยย่อยเป็นรายสัปดาห์ครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นะครับ สมมุติอยากได้ ห้าพัน แต้ม อาทิตย์หนึ่งต้องมีกี่แต้มครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จริงไหมนะครับ ย่อยเป็นรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็ใช้หลักการคือดีขึ้นทุกวัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าพยายามทำทุกอย่างให้ perfect นะครับ อย่าพยายามโอ้ต้องมีสมุด work เอ่อ book ที่แบบโอ้เขียน plan action plan เดือนนี้แบบ perfect ไม่ครับ นะครับ สิ่งที่สำคัญคือ action แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นทุกทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้โทรหาคนหนึ่งคนอ่ะวันนี้ลองขยับเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นสองคนได้ไหม นะครับ วันนี้เมื่อวานโทรหาสองคน วันนี้ลองขยับเป็นสามคนได้ไหม นะครับทำแบบนี้ให้มันดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ เมื่อวานโทรหาคนแล้วรู้สึกว่าพูดไม่รู้เรื่องเลย อ่ะทำยังไงที่วันนี้เราจะดีขึ้น อ่าเราลองฝึกเช็คฟอร์มดูไหม นะครับเราลองฝึกตั้งคำถามคุยกับคนไหมนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ในทุกๆวันเรามีความเชื่อแบบนี้ไหมและซอยย่อยเป้าหมายครับนะครับอ่าอาทิตย์นี้ยังไม่ถึงพันแต้มอ่ะทำยังไงที่วีคที่สองเราจะทำให้มันดีขึ้น ทำยังไงที่มันจะมีผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นในวีคที่สองให้ได้นะครับ ข้อที่สี่ครับมองความล้มเหลวเป็นครู นะครับมองความล้มเหลวเป็นครู ลองตั้งคำถามดูนะครับแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับกูด้วยวะ นะครับทำไม ทำไมต้องมาปฏิเสธเราด้วยทำไมเราเจอแต่คนปฏิเสธ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ช่วยทำให้เราเก่งขึ้นครับ เราลองกลับมาถามตัวเราเองว่าเฮ้ยเราเจอปฏิเสธวันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้าง นะครับ เราเจอเบี้ยวนัดวันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้าง นะครับเราเรียนรู้จากความผิดพลาดในวันนี้อะไรบ้างแล้วก็จดบันทึกของเราเองครับว่าเราแก้ปัญหาในสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายนะครับวันนี้เราเจอเบี้ยวนัดแทนที่เราจะนั่งอยู่เฉยๆหรือว่าช่างมันคำถามก็คือเวลาที่เราเจอเบี้ยวนัดเนี่ยหรือว่าเราเจอเลื่อนนัด เราแก้ปัญหายังไงเราโทรหาคนมากขึ้นไหมเราลองหารายชื่อใหม่ๆเพิ่มขึ้นไหมเพื่อเราจะเกิดนัดหมายหรือนะครับเราพยายามที่ เราจะเฮ้ยไม่ได้ละเราเจอเบี้ยวนัด ทำยังไงที่มันจะเกิดแต้มเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ทำอะไรนะครับ ปล่อยผ่านกับความล้มเหลวตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เราจะสามารถแก้ปัญหาได้เมื่อเราเจอสิ่งเหล่านั้นอีกเราจะไม่พลาดผิดพลาดซ้ำๆ นะครับยกตัวอย่างง่ายบางคนแบบ อ่ะสมมตินัดคนสามคนอาจจะโดนเบี้ยวนัดไปสองคนแล้วเหลือแค่หนึ่งคน นะครับก็ยังดีนะครับแต่ถ้าวันนี้เรานัดคนแค่คนเดียว ปรากฏว่า นะครับเรารู้อยู่แล้วมันอาจจะต้องมีคนเบี้ยวนัดเรานะครับปรากฏว่าวันนั้นทั้งวันเราก็อาจจะว่างเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องนัดเผื่อนะครับนัดคนที่เพิ่มมากขึ้นนัดเผื่อเป็นสองคนหรือสามคนหรือเราต้องเตรียมรายชื่อไว้ไหมว่าเฮ้ยแอเรียแถวนั้นเราจะเจอใครได้เพิ่มบ้าง นั่นนะครับอาจจะลองดูเป็นเส้นทางว่าเฮ้ยวันนี้เราจะนัดเพื่อนคนนี้ ออฟฟิศเขาอยู่แถวนี้ นะครับเฮ้ยลองดูรายชื่อคนที่อยู่ละแวกแถวนั้นดูว่าเราสามารถจะไปเจอใครได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นตัวช่วยเราได้ เพื่อเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำๆนะครับ ข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าอยู่กับคนที่เติมพลัง นะครับลองเลือกนะครับสามคนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เรา แล้วก็พยายามใช้เวลากับพวกเขามากขึ้นอย่างอย่างตอนเช้าอย่างเงี้ยนะครับเอาตัวเองมาอยู่ในระบบนะครับได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ลดเวลาที่ใช้กับคนที่มองคนในแง่ลบๆนะครับถ้าวันนี้เราอยู่ใน สิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมงานของเราเองที่แบบ toxic อะนะครับชอบเมาส์มอยต่างๆก็หลีกเลี่ยงเวลาที่เราจะอยู่กับคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อที่หกนะครับทำต่อในทุกๆวันนะครับ เขามีเกมอันหนึ่งเขาบอกว่าลองใช้กติกานะครับ no zero day ครับ no zero day คืออะไร no zero day ก็คือจะไม่มีวันไหนเลยที่เราจะไม่ คือกินไข่อะ กินไข่ไม่ได้แปลว่าต้องได้แต้มทุกวันไม่ใช่นะครับแต่น้อย no zero day คือเราจะไม่กินไข่คือเราจะต้องทำอย่างน้อยหนึ่งอย่างเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายของเรามากขึ้น นะครับ สมมติบางวันที่เราอาจจะไม่มีใครให้ present เลยอ่ะ อย่างน้อยต้องทำหนึ่งอย่างยกตัวอย่างเนี้ยอาจจะต้อง inbox เพื่อไปเช็คฟอร์มคน หรือว่านัดหมายคนให้เกิดขึ้นให้ได้หรือบางคนอาจจะตั้งมาตรฐานที่มันสูงกว่านั้น จะไม่มีวันไหนเลยที่เราจะไม่เจอคนใหม่ไม่ออกไป present คนใหม่เลย นะครับ มันจะต้องไม่มี zero day เกิดขึ้นกับเราจะไม่มีวันที่เรากินไข่ นะครับก็อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าดีมากนะครับเราลองตั้งกับตัวเอง อย่างน้อยทำหนึ่งอย่างโทรหา คนใหม่โทรหาลูกค้าส่งข้อความหรือว่าเราเรียนรู้ข้อมูลหรือเข้าเข้าฟัง training นะครับในธุรกิจนี้นะครับ เราลองดูสิครับในโลกทุกวันนี้เราจดจำใครได้บ้างนะครับที่เป็นคนที่เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆวันนี้โลกเนี่ยมีหลอดไฟเกิดขึ้นประสบความสำเร็จเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งคือคน โทมัสอัลวาเอดิสันเขาล้มเหลวเป็นพันครั้งนะครับนะครับที่ในการที่เขาประดิษฐ์หลอดไฟ แต่เขาบอกกับตัวเขาเองว่าไอ้ พันกว่าครั้งที่มันที่มันล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้เป็นความล้มเหลวแค่เขายังไม่เจอหนทางนะครับที่ถูกต้องในการที่เขาจะประดิษฐ์หลอดไฟได้ เห็นไหมนี่คือทัศนคติของเราวันนี้เรามองเรามองว่าเรามีน้ำอยู่แค่ครึ่งแก้วหรือว่าเฮ้ยเรายังขาดน้ำอีกเยอะอะไรคือสิ่งสิ่งที่เรามองครับ นะครับใครเคยเจออ่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับ เจ เค Rowling บ้างเขาบอกว่า เจ เค Rowling เนี่ยเขียนหนังสือนะครับแล้วก็ถูกปฏิเสธการพิมพ์เนี่ยสิบสองครั้งนะครับ ก่อนจะเจอคนตอบตกลง นะครับแล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์ถึงดังไปทั่วโลกครับเป็นมหาเศรษฐีได้ ไมเคิลจอร์แดนนะครับเคยถูกตัดนะครับออกจากทีมบาสนะครับสมัยมัธยม แต่ว่าเขาใช้สิ่งเหล่านั้นนะเป็นแรงขับเคลื่อนตัวเขาเองในการที่สุดท้ายวันนี้ไมเคิลจอร์แดนคือนักบาสระดับตำนานของโลกนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การปฏิเสธมันคือแค่เรื่องชั่วคราว ผู้พันแซนเดอร์ถูกปฏิเสธเป็นพันครั้งก่อนนะครับก่อนที่นะครับ จะมีคนตัดสินใจซื้อสูตรไก่ทอดของเขานะครับ จนมีผู้พันแซนเดอร์ทุกวันนี้มี เค เอฟ ซี นะครับในทุกๆวันนี้โอปราห์วินฟรีนะครับถูกไล่ออกจากงานนะครับในการเป็นพิธีกรนะครับแล้วก็ถูกบอกว่าเนี่ยเขาไม่เหมาะสมกับในการไปทำทีวีครับแต่ทุกวันนี้โอปราห์เป็น พิธีกรนะครับคนสำคัญของโลกแล้วก็มีสร้างอาณาจักรสื่ออันยิ่งใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับในการทำธุรกิจนูสกินมีคนที่ลุกขึ้นมาเป็นทีม elite นะครับ อ่าเป็นล้านเหรียญเป็น ซี โอ อี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ จนประสบความสำเร็จได้เขาผ่านความล้มเหลวเช่นเดียวกับทุกวันที่เราเจอแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าให้ความล้มเหลวนะครับที่มันผ่านเข้ามาเพียงเพียงชั่วคราวเป็นตัวที่บอกเราว่า เราจะต้องหยุดจากการทำธุรกิจนี้เราต้องหยุดจากการโทรหาคนเราต้องหยุดจากการ นัดหมายคนนะครับอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วก็ พัฒนาความคิดของการที่เราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับก็ฝากไว้นะครับ หกขั้นตอนของการที่เราจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ นะครับไม่ยอมแพ้ครับเช้าวันจันทร์ที่มีพลังแล้วก็ออกไป เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราเองแล้วก็ชีวิตคนอื่นนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ